ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับถือทุกท่าน ก็ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง 16 กรกฎาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ เราไปชมกันเลยท่านนี้แนวทางดับหลักร้อย ตัวเดียวนะ เบ่งปันดับ เบ่งปันดับ ดับ3นะเบ่งปันดับ3ตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วก็เบ่งปัน ดับ7นะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับ7 1ตัว ก็ขอบคุณมากครับนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วก็ผ่านนะ ดับร้อยตัวเดียว ต่อไปครับท่านผู้ชมนะใบนี้ ดับล่างนะ ดับล่างตัวเดียวเนาะ ท่านนี้ก็แบ่งปันดับ7นะดับ7ดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับ4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ7นะท่าน ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างเซียนลุง ก็แบ่งปัน3กับ2 3กับ2จับคู่ 30 32 35 31 37 38 39นะ เน้น30 32 35 39ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับบนตัวเดียวนะรัชนกนะท่านรัชนกนะ ก็แบ่งปัน ดับ5นะแบ่งปันดับ5ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ ดับ9นะดับ9แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ5ตัวเดียว เป็นแนวทาง ดับบนนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน อดีตก็ผ่านนะอดีตก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ5เนาะดับตัวเดียว5ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อการครับท่านใบนี้นะ ดับบนอีกหนึ่งแนวทางรัชนกนะท่าน สูตรนี้ก็แนวทางดับบนเช่นกันนะ เราไป ชมอดีตกันบ้างนะอดีตก็ผ่านนะ อดีตก็ถือว่าผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ3ดับ3ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว3แนวทางที่แล้วดับ8ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับ Pimmy ดับ10บน Pimmy แนวทางดับ10บน ก็แบ่งปันดับ6ก็ดับ6ตัวเดียวนะแนวทางดับ10บนเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปใบนี้ เต็มล่างกุ้งนะท่าน กุ้งแบ่งปันนะท่านเต็มล่าง3 4 5 9 2 6 7นะท่านนะท่านที่แล้ว 8 9 8 9ก็ผ่านเต็ม7นะ8 9ก็ผ่านเต็ม7ในทันใหม่นี้ครับผม เราไปชมกัน ในทันใหม่นี้ครับกุ้งก็แบ่งปันแต้ม5เต็ม9เต็ม2เต็ม3เต็ม6เต็ม7เต็ม8ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัว7แต้มนะ แต้มล่างนะ กุ้งเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ ท่านนี้ก็แบ่งปัน หลายชุด สรุปแล้วพัน คู่03 03ก็ แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันอีกแล้วเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เด่นบน1กับ2 10บน7กับ8และก็71 72 81 82รอง91 92และก็7 3 8 3 93ก็ขอบคุณแนวทางนะ ต่อไปครับใบนี้ก็พิมพ์เนตรเนาะ แบ่งปัน แนวทาง2กับ1กับ5และก็จับคู่2518 58 29 19 59นะ ก็แบ่งปัน6ชุด เป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ สตางค์ดับล่าง สตางค์ดับล่าง แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ7ดับ7นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ7 1ตัวครับท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางที่แล้วดับ5ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ7ตัวเดียว แนวทาง ที่ประพันธ์มาก็ สรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางที่ประพันธ์มาสรุปแล้วก็ผ่าน ต่อไปครับใบนี้ แบ่งปันทานแต้มนะ แต้มมารวม ก็เป็นแนวทางเด่นบนล่างนะท่านไม่ใช่แต้มนะ ก็แบ่งปัน ส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะ แนวทางที่ประพันธ์มาสรุปแล้วก็ผ่านนะท่าน แบ่งปัน3ตัววิ่งนะ ก็เป็นแนวทางวิ่ง บนนะ3ตัวแนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน7 8 9นะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน2 3 4 2 3 4ก็ผ่าน3แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน7 8 9นะ7 8 9ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชมที่น่ารักนะใบนี้ก็เป็นแนวทาง แต้ม2ตัวบนนะท่าน3เถียวชูนนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะท่านนะ ก็เป็นแนวทางที่ ผ่านมานะ เต็ม2ตัวบนก็ผ่านเต็ม3นะผ่านเต็ม3 ใบนี้ครับแนวทางวิ่งบนตัวเดียวนะท่าน ก็ แบ่งปันวิ่ง 2แบ่งปันวิ่ง2ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัวเดียวเป็นแนวทาง แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัวเดียวเป็นแนวทางวิ่ง ไปต่อกันครับใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางบนล่าง4คู่ครับท่าน ก็ แบ่งปันแนวทางที่ผ่านมาสรุปแล้วก็ผ่านนะท่าน16ผ่าน90ก็ผ่าน93ก็ผ่าน1331ก็ผ่าน แนวทางที่แล้ว89ก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันคู่26 27และก็36 37 26 27 36 37ก็แบ่งปัน4คู่เป็นแนวทางบนล่างครับนะ ท่านผู้ชมก็ ขอบคุณมากครับนะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลัง ใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่าน ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็แนวทางดับหลักร้อยตัวเดียว ก็เบ่งปัน ดับ8นะแบ่งปันดับ8ตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับ7นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับท่านก็แนวทางดับล่าง ก็แบ่งปันดับดับ1ดับ1ดับ1ตัวเดียวนะดับตัวเดียว1แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับ1แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ1ก็เป็นแนวทางดับล่างตัวเดียว ก็แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ1ดับล่างนะ ก็ขอบคุณมากครับนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ดับผ่านต่อไปครับใบนี้ ดับคู่ล่างด้วยเต็ม0เต็ม1เต็ม2ก็แบ่งปันดับคู่0 0 0 1 9 2 8 3 7 4 6 5 5นะท่านกลับตัว แล้วก็ดับชุดเต็ม1 0 1 2 9 3 8 4 7 5 6 1 0 9 2 8 3 7 4 6 5ดับคู่2ดับคู่เต็ม2 1 1 0 2 3 9 4 8 5 7 6 6 2 0 9 3 8 4 7 5ก็ขอบคุณมากครับนะแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้เต็มล่างเต็มล่างนะ ก็ แบ่งปันเต็ม3เต็ม4เต็ม5เต็ม6เต็ม7เต็ม9เต็ม3เต็ม4เต็ม5เต็ม6เต็ม7เต็ม8เต็ม9นะ แบ่งปัน7ตัว7เต็ม แบ่งปัน7ตัว7เต็มเป็นแนวทาง ก็ แนวทางที่แล้วก็หลุดนะ หลุดนะท่านขาดเต็ม7ก็หลุดนะ ต่อไปครับใบนี้ชุมเพตัวเดียว ท่าน ชุมเพก็แบ่งปัน2นะ แบ่งปัน2 1ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน8แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปัน2นะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ ดับหลักร้อย ท่านนี้ก็แบ่งปันท่านดับหลักร้อยนะ แบ่งปันดับ6ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียวหลักร้อยเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ ดับ10หน่วยบน ก็ดับ6นะท่านดับ6เช่นกัน ท่านนี้ก็แบ่งปันดับ6ตัวเดียวนะแนวทางดับสอนอบน ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ท่านผู้ชมก็ขอบคุณมากครับท่านยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่าน ก็ยินดีด้วยนะ ใบนี้ครับ เป็นแนวทางล่าง แบ่งปัน6ตัวนะ กุ้งเจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปัน2 3 0 4 8 5 2 3 0 4 8 5 6ตัวนะท่าน ก็แบ่งปัน2 3 0 4 8 5 6ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเด่นล่าง2 3 0 4 8 5ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะเราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผมนะ